สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เชอแตมเจ็ดเจ็ด Channel มาแล้วจ้า คลิปนี้ก็ทำเรื่องของมะม่วงแก้วเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่ามะม่วงแก้วนะคะ ก็เราแช่น้ำปูนเรียบร้อยเนาะ อันนี้คือเราทำมาหลายคลิปแล้วนะ ก็เลยรวบรัดตัดตอนมาให้ดูเรื่องสี คือคลิปนี้เน้นเรื่องสีนะ คุยกันแป๊บเดียวไม่เกินสองนาทีรู้เรื่องนะคะ ก็มะม่วงแก้วปกติแล้วก็แช่น้ำปูนเนาะเนี่ย แล้วเราก็มาใส่หม้อแล้วก็ราดน้ำตาล สัดส่วนสองต่อหนึ่งถ้ามะม่วงหนึ่งกิโลนะคะ สองต่อหนึ่งเนาะ มะม่วงหนึ่งกิครึ่งครึ่งอ่ะ ถ้า มะม่วงสองกิโลใช้น้ำตาลหนึ่งกิโล มะม่วงหนึ่งกิโลใช้น้ำตาลครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าจะน้อยกว่านั้นหวานมากกว่านั้นแล้วแต่นะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยนะ สำหรับวันนี้ก็คือว่าเน้นเรื่องสี สีธรรมชาตินะคะ อาจจะใช้จากไม้ฝาง ไม้ฝางก็จะออกขมๆนิดนึงเพราะมันเป็นสมุนไพรเนาะ ถ้าเป็นสีแดงก็นี่แหละ ก็คือจะต้องเป็น ถ้าเรื่องของวิตามินซี เรื่องของความแดงๆ แล้วก็ได้ความเปรี้ยวมาร่วมกัน เราจะได้ไม่ต้องบีบมะนาวตอนสุดท้ายไง อืม ก็ใช้เป็นกระเจี๊ยบได้เลยนะ สีแดงจากกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็คือปลูกเองนะ เพราะงั้นแล้ว คลิปนี้ก็คือมานำเสนอว่าเพิ่มวิตามินซีให้กับตัวเองคือการ มะม่วงแก้วเนี่ยมันก็ได้ความเปรี้ยว คือถ้าเราจะทานขนมตอนนี้เนาะ มันก็ต้องไม่หวานอย่างเดียวใช่ไหม ก็ได้ความเปรี้ยวเข้าไปด้วยนะ ก็ได้ความเปรี้ยวจากมะม่วงด้วย ได้วิตามินซีจากกระเจี๊ยบด้วยนะ เป็นสองเรื่องในเรื่องราวเดียวกันนะ โอเค เอามาให้พี่น้องมีความสุขทางสายตากันนะ พอได้แล้วนะมันจะนุ่มๆเหนียวๆหนึบๆนะ แล้วก็เปรี้ยวนิดหวานหน่อยอร่อยดีก่อยๆนะ ก็ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเชตามแล้วก็แอดมินบ้านสวนลดาเทพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ